ค่ะวันนี้นะคะโค้ชเนยนะคะ จะมาแนะนำให้ทุกคนนะคะทำการตั้งค่า FacebookProtect กันนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ Facebook เขามีการแจ้งเตือนมาที่หน้าบัญชีนะคะ ให้เขาไปตั้งค่าเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะใช้งานไม่ได้เนาะก็เลยทำตามนะคะ ใครที่ยังไม่มีการแจ้งเตือนหน้า Facebook นะคะทำตามนี้ได้เลยค่ะ เข้ามาที่บัญชี Facebook ของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ กดที่ Facebook ค่ะเสร็จแล้วนะคะ กดที่ขีดสามขีดแนวนอนขวามือนี้นะคะ ปัดหน้าจอเลื่อนขึ้นข้างบนค่ะ เลือกคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้นะคะ จากนั้นค่ะ เลือกการตั้งค่าตัวนี้ค่ะ แล้วก็เลือกคำว่าการรักษาความปลอดภัยนะคะ เข้าสู่ระบบนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ การรักษาความปลอดภัยนะคะ และการเข้าสู่ระบบ เสร็จแล้วนะคะ ให้เลือกตัวนี้นะคะ ตรวจสอบการตั้งค่ารักษาความปลอดภัยที่สำคัญของคุณนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ใครที่เจอนะคะ แบบนี้นะคะเครื่องหมายถูกสีเขียวนะคะ ติ๊กถูกสามอันตรงนี้นะคะ ถือว่า Facebook ของคุณนะคะ ได้ทำการตั้งค่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ให้สังเกตตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงรูปโลโก้เรานะคะ จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกตรงนี้นะคะ แต่ใครที่เข้ามาแล้วนะคะไม่มีการติ๊กถูกนะคะ ในเมนูไหนก็แล้วแต่ อย่างเช่นเมนูที่หนึ่งนะคะ รหัสผ่านของคุณนะคะ เดาได้ยากนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้ายังไม่มีเครื่องหมายติ๊กถูกคุณก็กดตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำการเข้าไปทำการตั้งค่านะคะ ในแต่ละเมนูนะคะ ที่ทาง Facebook เขากำหนดมาได้เลยนะคะ ทำได้ง่ายๆค่ะนะคะ ลองทำดูนะคะ